สวัสดีครับ สวัสดีประจำ EP ที่ 75 นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนกำลังเริ่มตกนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู ปุ๋ยหมักที่ได้ทำการหมักไว้นะฮะก็อายุก็ ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับเนี่ย <coughs> ก็จะเห็นฝ้าขึ้นเต็ม เลยนะครับ ดูฮะ นี่ครับ ที่หมักจากขี้หมูนะครับเปลือกไข่แล้วก็ น้ำหมักปลานะครับแล้วก็รวมกับเศษข้าวนะซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะที่ เราใช้ในการหมักนะครับ จับดูก็คือยังมีความร้อนอยู่นะคือยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็หมักต่อไปอีกสัก1สัปดาห์นะฮะ ก็น่าจะใช้การได้นะครับก็คือเราจะดูจากความร้อนนะฮะถ้าไม่ร้อนแล้วก็ถือว่า สามารถนำไปใช้ได้นะฮะซึ่ง ที่ผมทำให้ดูตรงนี้นะเป็นสเกลที่ สำหรับใช้ในครัวเรือนนะฮะคือเราปลูกผักกินเองเรามีเศษอาหารมีเศษข้าวเหลือนะฮะมีมูลสัตว์นะครับมีเปลือกไข่อะไรก็หมักรวมกันนะแล้วก็เอาไปใช้กับต้นไม้ที่เราปลูกในครัวเรือนได้นะครับแต่ถ้าเราทำ ในสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะฮะปลูกในปริมาณที่เยอะขึ้นนะฮะถ้าเราหวังพึ่งเพียงเศษข้าวจากครัวเรือนอาจจะไม่เพียงพอเราก็ใช้ที่เป็นรำละเอียดมาแทนข้าวซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์อย่างเช่นที่ผมเคยลงคลิปไปตอนแรกๆนะฮะอย่างเช่นปุ๋ยหมักกองที่อยู่ตรง เนี่ย ตรงนี้เป็นปุ๋ยหมักที่หมักในปริมาณที่เยอะนะครับซึ่งก็สามารถย้อนกลับไปดูกระบวนการขั้นตอนการหมักได้นะฮะ
โอเคครับต่อไปเราจะมาดูวิธีการนะครับจัดการกับเศษข้าวที่เหลือจากครัวเรือนนะฮะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องหมักใหม่ก็ได้นะครับถ้าเรามีปุ๋ยหมักที่เราทำไว้อย่างเงี้ยนะเราก็เอาเศษข้าวนะฮะทั้งเป็นข้าวบูดข้าวที่ เหลือใหม่ๆหรือเปลือกไข่อะไรก็รวมๆมาเลยนะเนี่ยมีทั้งราเขียวราขาวขึ้นเต็มหมดเลยนะแล้วก็เอามาใส่กับปุ๋ยหมักที่เราเนี่ยนะฮะได้ทำการหมักไว้นะครับ นี่ครับแล้วก็เทลงอย่างนี้เลยนะครับ ก็ใช้อะไรคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับถ้ารู้สึกว่าแห้งนะเราก็สามารถเติมน้ำได้นะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมีเพียงอาหารอย่างเดียวเนี่ยเขายังไม่สามารถทำงานได้นะครับแล้วเขาต้องมีความชุ่มชื้นด้วยนะครับถ้าแฉะไปก็ไม่ได้อีกนะครับต้องแบบชุ่มชื้นแบบพอดีพอดีนะครับก็คือแบบกำแล้วเป็นก้อนนะครับ
สำหรับวิธีการนำข้าวมาเติมแบบนี้นะครับเราก็จะหมักไปอีกประมาณ7วันขึ้นไปครับก็คือให้เราเช็คที่ความร้อนเหมือนเดิมนะครับถ้าเช็คแล้วไม่มีความร้อนนะครับแล้วก็ลักษณะการย่อยสลายถือว่าย่อยสลายดีแล้วนะครับเราก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอทำการคลุกเคล้าเสร็จนะฮะก็ปิดไว้เหมือนเดิมครับก็เอาหากระสอบหาอะไรมาปิดทับไว้เหมือนเดิมครับ ผ่านไปแค่คืนเดียวนะครับดูฮะ จะเริ่มเห็นมี ฝ้าขึ้นแล้วนะครับดูครับนี่ฮะฝ้าเริ่มขึ้นแล้วเพราะว่าเขามีจุลินทรีย์อยู่แล้วครับพอได้อาหารเนี่ยเขาพร้อมจะทำงานอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับสวัสดีครับ